สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ทำการรื้อบ้านนะคะรื้อบ้านไปทำโรงช้างที่สุรินทร์นะคะ บ้านน้องครีมนะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ที่สวนประเพณีไทยนะคะ อันนี้รื้อเสร็จแล้วนะคะรื้อโรงช้างนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งสองท่านนะคะ นี่นะคะทำการรื้อโรงช้างนะคะรื้อบ้านไปทำบ้านให้น้องครีม ครอบครัวน้องครีมที่สุรินทร์นะคะ ชัดไหมเอ่ย เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ดูบรรยากาศที่พัทยานะคะ สวนประเพณีไทย <laughs> ช้างเหลือแค่2เชือกนะคะ เดี๋ยววันจันทร์ก็จะเหลือแค่เชือกเดียวนะคะ คุณยายแสงเดือน นี่นะคะ ทำการรื้อสังกะสีนะคะรื้อโรงช้างนะคะโรงช้างเก่าของครอบครัวน้องครีมนะคะรื้อไปไว้เพื่อจะสร้างบ้านให้น้องช้างที่สุรินทร์นะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ เพิ่งลองไลฟ์ดูนะคะ ไม่แน่ใจว่าชัดหรือเปล่า ฮัลโหล คอมเมนต์ขึ้นไหมคะ หญิงเอาโทรศัพท์มานี่สิแม่จะดูว่าคอมเมนต์มันขึ้นไหม นี่นะคะ ช่างกำลังรื้อนะคะ ขึ้นไหม คอมเมนต์ไม่ขึ้นเหรอ ทำยังไงวะ มานี่สิ
ที่เปลี่ยนไปเราอยากส่งต่อความสุขและความห่วงใยให้คุณได้ฉลองเทศกาลสงกรานต์ด้วยสติเพราะระยะห่างไม่ใช่ระยะทางที่จะขวางกั้นความสุขมาสนุกไปกับ
เมื่อกี้มันไม่ขึ้น
MV นี้ผ่านจอในมือถือ
นี่ไง คอมเมนต์ขึ้นตรงนี้นะ
เอามันขึ้นอยู่แต่
เอาแล้วมันขึ้นแล้วไม่อ๋อนี่ไง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเนาะ ลวีวันนะคะ คุณลวีวันสวัสดีค่ะ คุณลวีวัน วันนี้บ้านน้องครีมรื้อบ้านนะคะ อยู่พัทยานะคะรื้อบ้านเก่าของน้องนะคะ เพื่อจะไปสร้างบ้านที่สุรินทร์นะคะ กลับวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ เด็กน้อยปิดเทอมพรุ่งนี้นะคะ
พรุ่งนี้ไม่ได้
ปิดเทอมพรุ่งนี้ไงวันศุกร์ใช่ปะ
ปิดเทอมวันจันทร์ปิดเทอมวันเสาร์
นั่นแหละพรุ่งนี้ไปเรียนวันสุดท้าย ค่ะเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ลองไลค์ดูครั้งแรกนะคะ ขัดข้องยังไงก็ขออภัยขอโทษด้วยนะคะ นี่นะคะ บ้านเก่าของน้องครีมนะคะ ฝั่งนี้ก็รื้อเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะรื้อเสร็จแล้วนะคะ ฝั่งนี้ เพื่อจะไปสร้างบ้านให้ครอบครัวน้องครีมที่สุรินทร์นะคะ นี่นะคะ คุณแม่อยู่พัทยานะคะ ตอนนี้ รอเด็กๆปิดเทอมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้ง3ท่านนะคะ เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ จะได้รู้ว่ายัง จะได้มีเพื่อนคุยนะคะ พอดี แม่ก็เพิ่งลองไลฟ์ดูครั้งแรกนะคะ อาจจะพูดไม่คล่องขัดตกบกพร่องยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ อาจจะพูดไม่คล่อง ขัดตกบกพร่องยังไง นี่นะคะโอ้โหจะไปสร้างบ้านให้ครอบครัวน้องครีมทั้ง4เชือกอยู่ที่สุรินทร์นะคะ เอาเฉพาะสังกะสีไปนะคะ
ทำไมไม่บอกแม่จะคัดดีๆกันเถอะ
ก็นี่ไง เดี๋ยวก็คัดไง ก็คัดแล้ว
คือไม่มีอันไหนดีเลย
สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มาดูบรรยากาศที่สวนประเพณีไทยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ ธนมนนะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามช่องของพังน้องครีมนะคะ คุณแม่อยู่พัทยานะคะ ตอนนี้รอเด็กๆปิดเทอม วันศุกร์นี้ก็ปิดเรียนแล้วนะคะ ก็ทำการรื้อสังกะสีนะคะรื้อโรงช้างเก่าที่อยู่พัทยานะคะ เพื่อจะไปสร้างบ้านให้ครอบครัวน้องครีมอยู่ที่สุรินทร์นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนแล้วเนาะเข้าหน้าฝนหน้าร้อน จะว่าหน้าอะไรล่ะประเทศไทยเราวันหนึ่งก็ไม่รู้กี่หน้าเนาะท่านผู้ชม นะคะ น้องจะได้มีบ้านอยู่นะคะ นี่นะคะ คุณแม่ควานจะเดินทางวันจันทร์นะคะ พาเด็กๆกลับบ้านด้วยนะคะ พาลูกของคุณแม่ กลับสุรินทร์ด้วยนะคะ นี่นะคะ ช่างกำลังรื้อถอนอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ช้างอยู่ที่สวนประเพณีไทย2เชือกนะคะ ตอนนี้ วันจันทร์คุณตาทองคำก็จะย้ายไป หาเดินแรมแล้วนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศสวนประเพณีไทยล้างแล้วนะคะ ล้างแล้วนะคะ ท่านผู้ชมแม่แม่ FC ขาไม่มีทัวร์เข้านะคะ ดอกไม้สวยมากเลยนะคะ น้องโยกสวัสดีค่ะหน่อยลูก คนสวยสวัสดีค่ะเร็ว ค่ะขอบคุณค่ะคุณธนมนนะคะขอบคุณค่ะสู้ๆค่ะ เดี๋ยววันจันทร์นี้คุณแม่ก็จะย้ายพาเด็กๆกลับที่สุรินทร์แล้วนะคะ น้องครีมไปตั้งแต่ จะเข้า2 เดือนแล้วนะคะแต่คุณแม่ต้องรอให้เด็กๆปิดเทอมก่อนค่ะ ดูบรรยากาศเงียบเหงามากเลยนะคะวังเวงมากค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะนี่นะคะจะเอาไปสร้างบ้านให้น้องครีมครอบครัวน้องครีมอยู่ที่สุรินทร์นะคะจะได้ไม่ต้อง ใช้คะแนนในการทำเยอะนะคะเพราะว่าแม่ควานมีสังกะสีมีไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องครีมแล้วก็ครอบครัวน้องครีมจะมีบ้านอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นโรงช้างเก่าของน้องครีมที่พัทยานะคะแต่ก่อนที่ทำงาน อยู่สวนประเพณีไทยค่ะ อาจจะวังเวงหน่อยนะคะบรรยากาศ ฝนตก 4-5 วันติดต่อกันแล้วนะคะที่พัทยา เดี๋ยวไปดูช่างรื้อบ้านดีกว่าค่ะจะเอาสังกะสีไปต่อเติมบ้าน ให้น้องช้างอยู่ที่สุรินทร์นะคะหมู่บ้านช้าง นี่นะคะได้สังกะสีไปสร้างบ้านให้น้องช้างแล้วคุณแม่ดีใจมากเลยน้องช้างจะได้ไม่ร้อนแล้วนะคะ ค่ะน้องๆจะได้มีบ้านอยู่ใช่ค่ะคุณธนุมนขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันจันทร์นี้แม่ควานก็เดินทางแล้วนะคะเพราะว่าเด็กๆพรุ่งนี้ไปเรียนวันสุดท้ายนะคะโรงเรียนปิดเทอมแล้วนะคะ ย้ายน้องๆย้ายลูกๆไปเรียนที่สุรินทร์นะคะที่หมู่บ้าน แล้วก็รื้อสังกะสีไปสร้างบ้านให้ครอบครัวน้องช้างด้วยนะคะ นี่นะคะ เพราะว่าทั้งไม้ทั้งสังกะสีแม่ควานก็มีครบแล้วนะคะจะได้ไม่ต้องลงทุนเพิ่มนะคะแม่ควานขนจากที่นี่ไปเลยนะคะที่พัทยาค่ะ หรือช่างทำงานกัน2 คนนะคะ บ้านนี้ก็รื้อเหมือนกันนะคะ สังกะสีก็จะเยอะหน่อยได้สร้างบ้านให้น้องช้างอยู่ แล้วก็ทำโรงเก็บไว้เก็บหญ้าสำรองไว้ให้น้องช้างกินด้วยนะคะ อาจจะรกหน่อยเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าแม่ควานก็เพิ่งรื้อของรื้ออะไรออกมานะคะ ย้ายของออกมา เพื่อให้ช่างเขารื้อสังกะสีหรืออะไรออกนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คุณธนมนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ พอดีช่องก็ช่วงเปิดช่องใหม่ก็แยกกันอยู่นะคะ แม่ควานก็อยู่พัทยา ช้างก็อยู่ที่สุรินทร์นะคะ อาจจะมีขาดตกบกพร่องกันบ้างนะคะ เพราะว่าแม่ควานก็มือใหม่ในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าพายุจะมาอีกหรือเปล่านะคะ ครอบครัวน้องครีมจะมีบ้านอยู่แล้วนะคะ พอไปถึงแล้วก็ ทำการสร้างบ้านให้ครอบครัวน้องครีมอยู่เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแดดก็ออกฝนก็ตก เราก็ไม่รู้สถานการณ์ของพยากรณ์อากาศเนาะไม่แน่ใจบางวันหนึ่งบางทีก็ฝนตกบางทีก็ร้อนนะคะ น้องช้างจะได้มีร่มอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ พอดีแม่ควานเพิ่งลองไลฟ์ครั้งแรกนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ จะพยายามทำไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าไม่คิดเนาะไม่คิดว่าโควิดจะเข้ามานานขนาดนี้นะคะ ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ก่อนนี่ก็ทำใจมาเป็นปีแล้วคิดว่าจะดีขึ้นนะคะ แต่ก็ยังไม่ดีขึ้นเลยอ่ะ รื้อได้ไหมเฮียน ก็รื้อฝั่งนี้เลยก็ได้นี่ ให้เว้นเฉพาะตรงตู้เย็นไว้ก่อน ถ้ามีเวลานะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้ง6ท่านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ พอดีเพิ่งคุณแม่เพิ่งลองหัดไลฟ์ครั้งแรกนะคะ อาจจะขาดตกบกพร่องไปบ้างก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะ ขออภัยแม่แม่ FC ทุกท่านด้วยนะคะ นี่นะคะจะรื้อสังกะสีนะคะจากพัทยาไปทำโรงช้างให้น้องช้างนะคะ ให้ครอบครัวน้องครีมอยู่ที่สุรินทร์นะคะหมู่บ้านช้างนะคะทั้งไม้ทั้งสังกะสีแล้วก็มีครบแล้วนะคะ รอแต่ไปต่อเติมบ้านให้น้องอยู่อย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเด็กๆลูกๆของคุณแม่ควานก็ปิดเทอมแล้วนะคะพรุ่งนี้ไปเรียนวันสุดท้าย สวัสดีค่ะคุณหน่อยน้องครีมย้ายไปอยู่สุรินทร์แล้วนะคะอยู่หมู่บ้านช้างบ้านตากลางค่ะย้ายไปได้เดือนกว่าจะเข้า2 เดือนแล้วนะคะ แต่ว่าแม่ควานยังอยู่พัทยานะคะวันนี้ทำการรื้อบ้านของแม่ควานนะคะไปทำโรงช้างค่ะไปทำโรงช้างให้ครอบครัวน้องครีมอยู่ที่สุรินทร์นะคะ เพราะว่าแม่ควานยังไม่สามารถกลับบ้านพร้อมน้องครีมได้นะคะเพราะว่าเด็กๆเรียนอยู่ที่นี่ค่ะ ลูกๆของแม่ควาน3 คนเรียนอยู่ที่นี่นะคะพรุ่งนี้ก็วันสุดท้ายค่ะ แม่ควานจะกลับบ้านในวันจันทร์นี้นะคะวันจันทร์แม่ควานเดินทางค่ะ เดี๋ยวต่อไปถ้าแม่ควานไปถึงแล้วก็จะเจอคลิปของน้องครีมแบบจุใจเลยนะคะ แม่ควานจะทำคลิปแบบถ่ายเองตัดต่อเองนะคะพอดีช่วงนี้อาศัยพ่อควานถ่ายคลิป แล้วก็ส่งต่อให้คุณแม่ทำนะคะอาจจะขาดตกบกพร่องไปบ้างนะคะก็ขอโทษขออภัยแม่แม่ FC ทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ครับ พริกแขวนไว้ตรงนั้นนะลูก สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทั้ง8ท่านนะคะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ค่ะคุณหน่อยพอดีว่า ลูกๆของแม่ควานยังเรียนอยู่นะคะยังไม่ปิดเทอม พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายของเด็กๆแล้วนะคะพรุ่งนี้ก็ไปเรียนวันสุดท้าย วันจันทร์คุณแม่ก็ได้เลิกเดินทางพอดีนะคะเดินทางกลับสุรินทร์วันจันทร์ค่ะ ขนสังกะสีขนไม้แล้วก็ขนสับปะรดไปให้ครอบครัวน้องครีมกินที่สุรินทร์ด้วยนะคะ จริงๆแม่ควานก็อยากกลับพร้อมช้านะคะแต่ติดที่เด็กๆยังเรียนอยู่นะคะปีนี้เรียนนานกว่าทุกปีเนาะ ว่าไหมท่านผู้ชมพอดีว่าติดโควิดแล้วเด็กๆก็เรียนนานไปหน่อยอะค่ะ คุณแม่อยู่สวนประเพณีไทยนะคะคุณหน่อย สวนประเพณีไทยตรงชากแง้วนะคะตรงชากแง้วที่พัทยาค่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีมีช้างอยู่แค่2 เชือกนะคะ เดี๋ยววันจันทร์นี้คุณตาทองคำนะคะที่เป็นช้างของคุณพ่อนะคะ ก็ย้ายไปอยู่กับ ช่องน้องเดือนแรมนะคะอยู่กับเดือนแรมในวันจันทร์นี้ ก็จะเหลือช้างแค่เชือกเดียวนะคะคุณยายแสงเดือนนะคะ จะเหลือแค่คุณยายแสงเดือนเชือกเดียวนะคะ นู่นนะคะ คุณยายแสงเดือน พูดพอดีคุณยายมีอายุนะคะแล้วยังไม่รู้ว่าจะย้ายไปไหนนะคะ เพราะว่า สวนก็ปิด จะว่าปิดถาวรก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีทัวร์มาเลยค่ะ ปีจนจะเข้า2 ปีแล้วนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศที่สวนประเพณีไทยนะคะ ยามเย็น ฝนตกติดต่อกันหลายวันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็รื้อเสร็จแล้วนะคะ เป็นโรงช้างเก่าของน้องครีมนะคะ อ๋อค่ะ อยู่ตรงช่างแง้วค่ะ คุณหน่อยก็ไกลเหมือนกันนะคะ ค่ะนี่นะคะโรงช้างเก่าของครอบครัวน้องครีมนะคะ แต่ก่อนอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้แม่ควานได้ทำการรื้อถอนรื้อแล้วนะคะรื้อเอาสังกะสีนะคะ เพื่อจะไปสร้างบ้านให้น้องๆ ครอบครัวน้องครีมได้อยู่ที่สุรินทร์นะคะ ค่ะถ้าอยากแต่อย่างว่านะคุณหน่อยช่วงนี้โควิดระบาดอีกแล้ว ไม่รู้ว่าคุณแม่กลับไปจะโดนกักตัวหรือเปล่านะคะ เนี่ย ยังทำใจอยู่เลยค่ะ ว่าจะได้กักตัวหรือเปล่าเอ่ย พอดี ที่บ้านถือเนาะมันเป็นช่วงเดือน5เลยไม่เดินทางนะคะก็เลยเดินทาง วันที่12นะคะ ขึ้น1ค่ำเดือน6พอดีค่ะ นี่นะคะรื้อกันแล้วนะคะ เริ่มมืดแล้วนะคะ ที่พัทยา ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาชม ช่องพังน้องครีม family นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศสวนประเพณีไทยรอบๆตอนนี้นะคะ เป็นสวนร้างแล้วนะคะ ค่ะแยกกันทุกคนเลยพวกช้างนี่ ตกงานมาจะเข้า2 ปีแล้วนะคะ คุณหน่อยไม่รู้จะทำยังไงเลย ก็เลยต้องเอาช้างไปตั้งหลักปักฐานอยู่ที่บ้านก่อนนะคะ อย่างน้อยก็เป็น เราก็ยังได้อยู่บ้านของเรานะคะ อันนี้เป็นที่ของที่เช่านะคะ เจ้าของปางเขาเช่าอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะให้ จะหยุดเช่าตอนไหนนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะไล่ออกจากพื้นที่ตอนไหน เราก็เลยต้องไปตั้งหลักที่บ้านก่อนนะคะ สถานการณ์ตอนนี้เราก็ต้อง พึ่งสถานที่เกิดก่อนนะคะ บ้านเกิดของเราก่อนค่ะ ไปตั้งหลักก่อนกันก่อน ยังไงแม่ควานก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ แม่ควานก็ตกงานมาเป็นปีกว่าจะเข้า2 ปีแล้วนะคะ เราก็เลยต้องย้ายครอบครัวช้างกลับบ้านเกิดนะคะ ก่อนกลับแม่ควานก็ไปปลูกหญ้าไว้แล้วนะคะแต่ ยังไม่สูงนะคะ นี่นะคะบรรยากาศโอ้โหเวิ้งว้างเงียบเหงามากเลยนะคะ รื้อเสร็จแล้วบอกเฮียน นี่นะคะรื้อแล้ว เดี๋ยวก็รื้อตรงนี้ด้วยนะคะเนี่ย จุดนี้ก็รื้อนะคะได้สังกะสีเยอะเลย บ้านน้องครีมจะได้ไปสร้างบ้านให้ครอบครัวของน้องครีมอยู่ที่สุรินทร์นะคะแล้วก็ สร้างเพิงไว้เก็บหญ้าให้น้องช้างด้วยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวก็ร้อนไม่งั้นหญ้าจะเน่าจะเสียนะคะ แต่ มีสังกะสีมีไม้ครบแล้วนะคะเดี๋ยวก็ไปสร้างต่อเติมที่สุรินทร์นะคะ ดื่มน้ำก็ได้เด้อน้ำอยู่ในตู้เย็น กวาดใบไม้ออกให้พี่หน่อยก็ได้ นี่นะคะ ช่างนะคะเราให้ช่าง น้องกัมพูชานะคะประเทศกัมพูชานะคะเพื่อนบ้านนะคะมาช่วยกันรื้อนะคะ ใช่ค่ะคุณหน่อยกลับบ้านเราดีกว่าค่ะเพราะว่า ถึงไม่มีงานทำเราก็ยังมีข้าวกินเนาะเราทำนาแถวบ้านทำนากันนะคะ ใช่ค่ะเพราะว่าที่นี่มันไม่ใช่ที่ของเราด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าเจ้าของสวนเขาจะไล่ที่ตอนไหนนะคะเพราะว่า พูดถึงเขาก็เช่าที่เหมือนกันนะคะแล้วเขาไม่มีธุรกิจเข้าไม่มีงานเข้านะคะเขาก็ไม่รู้จะเช่าอยู่ทำไมเนาะ เราเลยต้องเอาช้างกลับบ้านก่อนนะคะไปตั้งหลักก่อนอยู่บ้าน แม่ควานก็ติดที่เด็กๆยังติดเรียนติดสอบนะคะเลยไม่สามารถกลับบ้าน พร้อมคุณพ่อได้นะคะแต่ว่าวันจันทร์นี้ก็พร้อมเดินทางแล้วนะคะ วันจันทร์นี้ก็พร้อมเดินทางแล้วค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่ติดตามนะคะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพอดีแม่ควานเพิ่งหัดไลฟ์เป็นครั้งแรกนะคะไม่รู้ว่ามันจะชัดหรือเปล่าเนาะ ขาดตกบกพร่องประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะยังไงแม่ควานก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ดูน้องครีมไปบ้านน้องบ่อพลอยประจำค่ะขอบคุณมากค่ะคุณหน่อยค่ะน้องครีมจะไป ไร่ผลไม้บ้านน้องบ่อพลอยนะคะแล้วเราก็ได้ ค่าผลไม้จุดส่วนนั้นนะคะให้พ่อควานเพื่อจะเหมารถมารับแม่ควานนะคะ มาขนสังกะสีไม้แล้วก็หญ้าไปให้น้องครีมกินนะคะก็ได้ รายได้จากจุดนั้นด้วยนะคะไม่งั้นแม่ควานก็ไม่รู้ว่าจะเอาคะแนนที่ไหนมา เหมารถนะคะมาเก็บมาเอาสังกะสีแล้วก็มารับ คุณแม่กลับบ้านนะคะย้ายของนะคะ ได้คะแนนจากจุดนั้นนะคะที่ได้ น้องช้างไปกินผลไม้บ้านน้องพลอย ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้แม่ควานก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันจันทร์นี้แม่ควานก็ออกเดินทางแล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ